สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็วันหยุดของผมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ นู่นนะครับ60กว่าไร่วันนี้นะครับ ผมก็คงจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วแหละวันนี้นะครับคงจะได้ฉีดจนกว่าจะเสร็จนะครับ น่าจะ60กว่าไร่นี้ก็น่าจะประมาณสัก บ่ายสองบ่ายสามนะครับ วันนี้ก็ มาฉีด ฆ่าหนอนกับฆ่าแมลงนะครับ ก็ ข้าวมันเป็นโรคนะครับ ถ้าดูที่ต้นข้าวมันก็จะเป็น ทั้ง ใบขาวทั้งมีหนอนกอนะครับ ก็ ต้องรีบฉีดให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ จะเสร็จกี่โมงตามที่เราตั้งไว้ไหม หรือจะ เลื่อนออกไปอีกนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เยอะมากนะครับแปลงนี้ ก็ ต้องใช้การขับขี่แบบระมัดระวังนะครับ เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันทำไงนะครับ บ๊ายบาย
ที่ 25 ไร่แรกของวันนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวผสมยากันก่อนเลย สำหรับเจ้าแรกนะคะ พื้นที่ก็จะมีต้นไม้เยอะนิดนึง เพราะว่าตัวเจ้าของนาจะไม่เคยใช้โดรนในการบินฉีดพ่นยามาก่อนเลย ก่อนหน้านี้ก็จะใช้เป็นคนเดินฉีดตลอดค่ะ ข้อดีของการใช้โดรนบินคือข้าวจะไม่เสียหายจากการโดนเหยียบเลยนะคะ แล้วก็ตัวละอองเนี่ยจะถูกพ่นตรงไปยัน ต้นข้าวจนถึงด้านล่างเลย ปริมาณยาก็จะใช้เท่าเดิม ส่วนปริมาณน้ำเนี่ยจะใช้ลดลง โดรนจะใช้อยู่ที่ 5 ลิตรต่อ 1 ไร่ วันนี้นะคะเริ่มงานช้าไปหน่อย จะจบเจ้าแรกก็เกือบจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราไปพักกินข้าวกันก่อนค่ะ พักกันพอแล้วก็ไปลุยต่อเจ้าที่2กันเลยค่ะ อยู่ข้างๆกันกับลุยเจ้าแรก รถเข้าไม่ได้ค่ะ ต้องเดินอย่างเดียว เดินเข้าไปประมาณ เกือบเกือบกิโล ต้องขนทุกอย่างเข้าไป เตรียมตรงนั้นให้พร้อม จังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะกลัวอะไรก่อนดี ระหว่างต้นไม้กับกลัวโดรนที่ ช่างขับมาร่วงนะคะ ที่จอดก็จะไม่มี เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อค่ะ ระหว่างนี้ช่างเราก็เริ่มมีอาการ นั่งบ้าง ยืนบ้าง และนอนบินไปเลย ต่องานยังไม่เสร็จ อีกเจ้ารอเราอยู่
ได้ยัง
วันนี้ทำไปทั้งหมดกี่ไร่
80ตั้งแต่8 โมงเช้าวันนี้ 5 โมง 20 นาที เสร็จแล้ว กลับบ้านแล้ว ไม่ไหวแล้วแย่เลยวันหยุดที่ไม่ได้หยุด แต่มันก็ได้ความสุขอีกแบบหนึ่งนะ ได้คุยกับลูกค้าได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆ ได้เจอเส้นทางใหม่ๆได้เจอการทำงานแบบใหม่ มันก็สนุกดี ก็อย่าลืมติดตาม ผมด้วยนะครับ ช่องเที่ยวไปกับช่างบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันเรื่อยๆนะครับ วันพุธมาดูอีกนะครับวันพุธมีอีกนะครับวันพุธมีประมาณสัก40 กว่าไร่นะครับ เดี๋ยววันพุธเรามาฉีดกันอีกนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านด้วยนะครับวันพุธ นะครับกลับไปหาลูกนะครับลูกสาวสุดน่ารักคิดถึงแย่แล้วไม่ได้กลับหลายเดือนเลย นะ ก็เดี๋ยวฉีดยาเสร็จก็จะกลับบ้านที่เป็นเพื่อนลูก ไปดูกันครับผมวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันอีกทีวันพุธหน้าค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับวันพุธวันหยุดอีกหนึ่งวันที่เป็นวันทำงานของเรา วันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปหาลูกค้าที่เรานัดไว้นะคะจำนวน2เจ้า ก็ต้องไปทำงานกันก่อนที่เราจะเดินทางไกลกลับบ้านกันนะคะวันนี้
ต่อจากวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ ไปฉีดอีกประมาณสัก50 ไร่นะครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับวันนี้จะกลับบ้านนะครับที่จริงแต่ว่ามีงานก่อนครับก็เลยต้องมางานก่อนนะครับ งานได้ตังค์นะครับต้องเอางานก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากเสร็จงานก็จะกลับบ้านเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูหน้างานกันอีกทีนึงครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็รับงานไว้ทั้งหมด 2 เจ้า ก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอเซอร์ไพรส์ ที่จะมีลูกค้าเพิ่มอีกไหม เพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็ เตรียมของที่จะกลับบ้านกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มเจ้าแรกกันเลย มาต่อกันที่เจ้าที่2ของวันนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ 25 ไร่ โล่งๆเลย สำหรับเจ้านี้ ก็ยังไม่เคยใช้โดรนในการฉีดพ่นมาก่อนเหมือนกัน แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้โดรนในการฉีดพ่นยา นอกจากจะช่วยลดปริมาณคน ลดการเดินลงไปเหยียบย่ำข้าวแล้วนั้น ยังช่วยประหยัดเวลาแถมสะดวกสบายอีกด้วย โดยการทำงานของตัวโดรนจะมีหัวฉีดอยู่ที่ 4 หัว สามารถฉีดพ่นยาเป็นละอองได้ตั้งแต่ 1-16 ลิตรต่อไร่ บินด้วยความเร็ว 7 เมตรต่อ 1 วินาที ระบบการทำงาน 8 ใบพัด สามารถบินห่างจากจุดควบคุมได้ 3 กิโลเมตรเลยทีเดียว ราคาต่อไร่สำหรับการใช้โดรนฉีดก็จะไม่แตกต่างกันกับการจ้างคนลากสายฉีดสักเท่าไหร่ หรือราคาอาจจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ของแต่ละพื้นที่ ตัวโดรนจะสามารถฉีดได้ทั้งสารเคมี ฮอร์โมน อาหารพืช และก็ปุ๋ย สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะว่ามันดียังไง